สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอนอรดี มีเรื่องมาฝากถึงแฟนๆทุกคนค่ะ โดยโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ฝากโปรตีนผิว แบรนด์น้องใหม่ แบรนด์ออร่าดี บาย แอนอรดี ด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ช่วยในเรื่องผิวพรรณ อยากฝากถึงแฟนๆ ช่วยอุดหนุนออร่าดีด้วยนะคะ และแอนอรดียังโพสต์ผ่านพื้นที่ส่วนตัว เพจแอนอรดีแฟนเพลง แล้วก็ถึงวันนี้ วันนี้ทุกอย่างลงตัว แอนซุ่มมาเกือบหนึ่งปี เพื่อทดลองและพัฒนา สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง และส่งต่อให้กับทุกคน วันนี้พร้อมแล้ว กับแบรนด์ออร่าดี โดยแอนอรดี ฝากติดตามและ support แบรนด์แรกในชีวิตของแอนด้วยนะคะ และแอนอรดียังได้ทดลองสินค้าใหม่ให้แฟนๆดูค่ะ
และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์นะคะ โปรตีนผิวของแบรนด์ออร่าดีนะคะ อันนี้ก็จริงๆแล้วมันมีหลายรสชาติมากเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ย จะ test นะคะ เป็นตัว test ก่อนนะ ตอนนี้ลอง test มาได้ สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็นานแล้วด้วยนะคะ ในการเตรียมตัวที่จะมีผลิตภัณฑ์นี้ออกมา ซึ่งสำหรับนะคะ ใครที่นอนดึกผิวโทรมนะคะ ต้องลองตัวนี้เลย นอกจากจะช่วยเรื่องหุ่นแล้วยังช่วยเรื่องผิวสวยด้วยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน วันนี้ลองรสชาเขียวนะคะ สีน่าทานมาก ส่วนเรื่องรสชาติไม่ต้องห่วงค่ะ แล้วพบกันวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ กับโปรตีนผิวในแบรนด์ออร่าดี